แมวหยังเกาะ
ตัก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 
อ๋อ สุภาษิตไทยที่เจ้าว่าเนี่ย แมวอะไรเกาะ
โอ้
แมวไม่อยู่ หนูร่าเริง อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ตอนค่ำคืนเนาะ พี่น้อง กับมาจากบ้านเนาะ ทางเปลี่ยวก็บ่มีไฟเลย ทางเปลี่ยวมากเลยนะจ๊ะ ทางเปลี่ยวมากเลยนะจ๊ะ สิบอกให้ เอาให้ฟังเด้อ เทื่อนึงเด้อลูกพี่ อ้าย แมวอะไรนะ
ตักตักตักนี่
นี่เพิ่นถ้าฟังนี่นะ แฟนคลับไอ้ต๊อกนี่นะ
โอ้ย
แมวไม่อยู่อะไร เอา เว้า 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 เว้า
เอาละ
แมวไม่อยู่ โอ้ย บอกให้แน่ สั่นลงรถเนาะ
ฮะ
สั่นลงรถเว้าเลย เว้า เว้า แมวหยัง
แมวไม่อยู่ ร่าเริง
แมวไม่อยู่ หนูร่าเริง แปลว่าหยัง แมวบ่อยู่
แมวอยู่ อีเมไปถนน ถามสาวอ้าย สาวปุ้ย คมแข้ง เอาแต่ต้องเอาเบียร์ เอาแล้วเขาให้ว่าให้เขาเมา
ให้ผู้สาวเมา แต่ว่า
บ่แม่น ไปผู้เฒ่า
ให้ผู้เฒ่าเมา
เออ ผู้เฒ่าเมา ขาของเขา
เออ
เออ
โอ้ย
ขาของเขาละ ไอ้ขาของเขา ผู้เฒ่าเมา ลูกเขยฮีนี่
เออ
คือเมา
ลูกเขยเจ้าเมาเอง
เมา ไอ้เมาตามสะพานอยู่บ่โค แต่หักเลยเขา
แข้วหักเลย
เบิ่ง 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 เบิ่งแข้วหรือเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่
ใส่ ใส่ ใส่
นี่
แข้วเหี่ยใส่เบิ่ง
อันนี้
โอ้ แข้วเหี่ย
เนี่ย แข้วก็ถึงออกเบิดนี่ ออกเบิด โอ้ ใส่ออกเบิดเลย
ว่าสิมอมลูกสาวเขา ว่าสิมอมพ่อเฒ่า เจ้าของเมา บัดกลับมาขี่รถตาม
บ่แม่น พ่อเฒ่า บ่ พ่อหลับ พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเมาลูกเขย
พ่อเฒ่าเมาลูกเขยจ้ะ
เออ
เอา
เอ้ย
ห่ามึงเอ้ย
เอา อยู่หั่น
นั่นแหละ เจ้าคิดบ่ดีต่อเขา เจ้าสิไปเฮ็ดร้ายบ่ร้ายบ่ดี ลูกสาวเขาเป็นแบบนั้นแหละ ได้รับกรรมไป นะ เรื่องเล่าจากเดอะหยองหยอยเนาะ ไม่เดอะโกด เดอะหยองหยอย
เอาว่าอยู่หั่น
โอ้ เพิ่นฟังมาครับ ต้องได้ฟังครับ 10 ปีกับเรื่องเดียวนี่แหละ เรื่องแข้วเหี่ยเพิ่นนี่แหละเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับผม เดินทางปลอดภัยครับผม โอเคครับ